แกจะถ่ายคลิปแก
เข้าทางไหนนี่
รอนะครับคู่ต่อไป เพชรสมพล กับบัวแก้วนะครับแล้วก็
อู้
วันนั้นเราถ่ายกลางวันให้ดูแล้ววันนี้
ยังใหญ่เลยอะ
สวยงามแค่ไหนไปทุกคนดูข้างใน
ยังใหญ่เลยอะ วันนี้ตะมิน
สำลักยังไง
สวัสดี
อันนี้คือเปิดให้ดูเป็นสุดท้ายนะครับผม
อันนี้ครับ อันนี้เดินไปเลย
ก็เป็นส่วนตัวแล้วนะครับผมแขกไปไทยมานะครับผมคนที่มางานแกนะครับผมที่เรียนเชิญมา
ขอปิดมวยจบ
ใหญ่
ไหน
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
อลังการ
นี่นะครับเป็นบ้านพี่บัวขาว
สวยงามมาก
คนดูข้างในดีกว่าว่า
ดูข้างในครับดูข้างในครับ
พี่บัวขาวสวัสดีครับพี่บัวขาว นี่ไงพี่บัวขาว
สวัสดีสวัสดีแกไป
สวัสดีพี่บัวขาว
ไปไปสวัสดีแกก่อน
นะนะครับผมจะพาทัวร์นะครับเพราะว่าก็อำเภอสำหาบเดียวกันกับบ้านพี่บัวขาวเนาะ
ไหนอะ ไหนอะแก
นี่ครับนี่
ไหน
สวัสดีครับ พี่บัวขาวสวัสดีครับพี่
ฮะ
นี่ครับพี่บัวขาว
นี่เหรอ
นี่ครับสวัสดีพี่ผมคนสัมภาษณ์รู้สวัสดีครับพี่จับมือ
สวัสดีครับ
ครับผมจับมือได้
อ๋อจับมือได้
ครับผมครับ
โอ้สวยมากเลย
เท่มากพี่บัวขาว สุดๆโอ้บ้านใหญ่นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ จะพาชมทัวร์
อือหือ
บ้านพี่บัวขาว เสานี้
มีน้ำตรงน้ำตกอือหือ
นี่ก็เสาทองคำนะ
ฮะ
เสาทองคำ
อู้
หนาตึบ ของแท้นะ
แค่นี้เหรอ
ลูกข้างบน กว้างมาก
อู้
วิวดี
อันนี้ห้องนอนไหม
ห้องน้ำครับผม
โอ้ไม่ใช่
ห้องน้ำ
โอ้โห ดูยายลงมาจากข้างบน เมรานโนเคลืองใหญ่ เมรานโนเคลือง
เออ
เมียนเองบัด อ๋อเมียนแต่ยายเอง อ๋อ
เอ้ยน้องเป้าที่ให้กี้นะ
อ๋อยายฟอบเตียกี้อ๋อ
อ๋อนี่คืออะไรครับช่างเอี่ยว
เรื่องตัวลือมือบานเองยายเนิ่มเรื่องต้นเต็กบัด ตอสเบ็ดเนิบเซนบัด
ภาษาอะไรครับ
ยายบอกว่าขึ้นไปดูข้างบนบ้านได้
ยายยายเรามันเราภาษาสวยไปเลยยายยายฟังออกเหรอ ยายฟังออกเหรอ
ยายยายสดกุยบืนเอง
บ้านเต
อ๋อมันเตยายบ้านแต่เขมร
ยายบ้านเตแม่ซิม
ยายบ้านแต่เขมรซิมโอ้
อ๋อแต่สวยนี้ไม่ได้หรอกคุณยาย โอ้โห้
โอ
ชอบมาก
ครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
ช่างเอี่ยวแกดูนี่
โอ้
นี่แกลองไปนั่งดิช่างเอี่ยว โอ้โห
โห
โอ้โหเขาเท่อะโอ้
พี่น้อง มา
ครับท่านครับผม
ครับ
ผมหา
เชิญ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 
โอ้โหด้านใน
นี่ครับเดี๋ยวเชิญเปิดเปิดประตูเลยนะครับนี่คุณยายเปิดประตูให้
ครับผม สด
เฉพาะบันไดนะครับเป็นล้านครับ
ๆบันไดเป็นล้าน
ใช่ครับ
ล้านไหนครับ
เออไม่ใช่ โอ้โห
ครับ
ขออนุญาตด้วยครับ
ไม่เห็นคลิปเสียตีก็ไม่ได้มา
โอ้โห
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
นี่คือช่างเอี๋ยว
ผมอยู่สุรินทร์ใหญ่
อ๋อนอสเรน
นอสเรนในไหนอซีโค
จ้า
บาท
ผมก็ของท่าครับคุณยาย
จ้า
โอ้โห
โอ้โหสวยงามนะครับอลังการมาก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ไม่มีนะในในประวัติศาสตร์
คุณยายผมขออนุญาตวางแก้วน้ำได้ไหม วางแก้วน้ำโอ้ สุดสุด
โอ้
เป็นไงช่างเอี๋ยว เนี่ยว่าช่างเอี๋ยว ช่างเอี๋ยวครับอยู่กับช้างนะครับ
โอ้
อยู่กับช้างมาว่างานนี้เป็นงาดำนะครับ งาดำนะครับ
ขนลุกเลยผม บารมีเลยนะเนี่ย จริง
นี่เขาว่าเป็นงาแท้นะครับ
ๆ งาแท้ครับ โอ้โห
งาดำงาแท้สวยงามมาก
บารมีเราได้จับ สุดยอดเลยบรรยากาศ
ผู้ซ้ายขวา
อื้อหือรูปภาพ
เป็นงาแท้นะครับ
อู้
นะครับรวยๆนะครับ
โน
เขาปิดแล้วไป
โอ้โห ยายนอนอยู่ข้างล่างหรือข้างบน ยายก็นอนเฝ้าข้างบนเลย
จ้า
โอ้
แม่ยายบัวขาว
อ๋อ
สวยงามอลังการนะครับ
อันนี้
นึกว่าแกเป็นจอมจักรพรรดิ
อันนี้เรา เราเข้าได้แค่ถึงตรงนี้เพราะว่าเข้าข้างในอีกไม่ได้เนอะเพราะว่า
เพราะมันค่ำแล้ว
ใช่มันค่ำแล้วด้วย อีกอย่างเราก็เข้าใจเนาะได้เห็นแค่นี้ได้มาเหยียบตรงนี้ก็
สุดยอดแล้วล่ะ
ถือว่าเอ่อ อ่ะอย่างน้อยๆก็ได้นั่ง เออ อือ
พอแค่นี้
อือ อือ
สุดสวยสุดสวย
อย่างน้อยๆเราก็ได้นั่งแล้วอ่ะ
ใช่
ฝั่งนู้นก็ห้องพระ
เชิญนั่งครับ
ครับผม
ครับ เชิญนั่ง
ครับ อ้าวคุณเป็นใครเนี่ย คุณต้องขึ้นมาครับเดี๋ยวพี่บัวขาวแกว่า
เชิญนั่ง
พี่บัวขาวแกไม่ให้นั่งไม้นะ
ใช่ไหม
ใช่เขาให้นั่งโซฟานะครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ผมอยากนั่งไม้อ่ะ แบบ
เออผมขอถาม
ร่มรื่น
ช่างเอียวหน่อยช่างเอียวสัมผัสเมื่อกี้
เทครับ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกแบบ ก็ตามตามจิต ตามจิตสัมผัสนะ ก็คือ ขนลุกอันนี้ก็ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะของแบบนี้ จริง ๆ นะครับ ของแบบนี้คือ คืองาดำแล้ว
ไม่ใช่งาขาวนะวันนี้มันคืองาดำแท้
ของเทเคาะดูอะนี่ เนี่ยตัวนี้เคาะด้วยกันเนี่ย
เป็นงานะครับเนาะ
ใช่เป็นงา
ว่าตัวนี้ขึ้นมา
เนี่ย
โป๊ะเลย ดูอะ
เห็นไหม เสียง
ไม่ใช่ปูนนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่ปูนนะ
โอ้โหสุดๆจริง
เห็นไหม
ของขวัญที่เขาเอามาเนี่ยเอา ไปเข้าไปในห้องเต็ม
โอ้ ย อลังการ
สุดยอดเลย
นะครับก็
ว่ากัน
น้อยนะครับที่คนเขาจะมีแบบนี้นะครับที่ว่ามีงามีอะไร
อือหือ ดูดิ เนี่ย
งาดำ
แกไม่เคยเปิดให้ใครดู
ไม่ไม่
เพิ่งขึ้นบ้านใหม่
ใช่ถ้าว่าเพราะว่าวันนั้น
ใครที่มีบุญบารมีเนาะได้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับในประวัติ
คนเฒ่าคนแก่เขาขึ้นมาชมถ่ายรูปเอาไปให้ลูกหลานดู
พี่มินถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อย่างอีก
ยายถ่ายคลิปอยู่
ว้า
ไปกวนแก
อู้อู้ดูก็ได้นั่งโซฟาอู้
เดี๋ยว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 มาตรงนี้เห็นแต่มินเห็นแต่มินกันดิ เดี๋ยว
ได้นั่งโซฟาอาเรียนเชิญ
นี่ครับเสร็จนี้ครับทำคลิปอีกรอบเลย
โอ้ สวยงาม สวยงามมากเลย เต็งได้นั่งยัง เอาเสียมิน
โอ้ ผมอ้อมันเหมือนน่าได้นะนี่
โอ้
กลับมาเกิดหรือเปล่าเรา โอ้โห
ดูยายดูยายนั่งหัวเราะ
ยายผมผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยยาย
ยายกุยซอย ยายกุยซอยเลย
ยาย ยายขำเลยทีนี้ สองคนเนี่ยมันเสียสิ้นเลย
อันนี้อยู่บ้านตะกลางนะเนี่ยรูปเนี้ย
นี่บอก
ใช่ใช่ใช่เนี่ยรูปเนี้ยอยู่บ้านตะกลาง
ใช่ใช่ต้นไหนที่ว่าอะไรที่ว่า
ใช่ ที่เขาชอบถ่ายกันอะต้นช้ำฉาตัวเนี้ย
ไอ้ไอ้ที่ว่าไอ้อะไรนะที่ช้างตกมันใช่ไหมตรงนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เนี่ยต้นเนี้ย
อืม
ที่เขาชอบไปถ่ายวิวกันเนี่ย
สวยงามอลังการมาก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงเรา
ใช่สวยงามอลังการมาก ใช่
นั่งเก๊กเรา
ใช่ใช่
นั่งนั่งนั่งเก๊กเรา
สวัสดีครับเชิญข้างในเลยครับ
อ้าว
อ๋อ
โอ้
มาได้ไงเนี่ย
อ้าว
เอาผมขับรถมาครับ
ครับผม
ขับรถมาเหรอ
ใช่ใช่ขับรถมาครับ
อ๋อนึกว่าเดินมา
ครับผม
เชิญ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง
เชิญตามสบายเลยนะครับ
เนาะ
ห้องรับแขกห้องโถงห้องโถงใหญ่
ใช่ อันนี้ก็เป็นมุมพิพิธภัณฑ์ของ
ห้องรับแขก มีแขกมาด้วยเหรอ
ของเก่าของโบราณนะคะนี่
ฮะ มีแขกด้วย
สวยๆ
ใช่ของเก่าโบราณครับ
ของสะสมนะคะ
องค์จักรพรรดิองค์จักรพรรดิ
นั่นนะครับของเก่าโบราณที่นั่งอยู่ข้างหลังจะเป็นของเก่าโบราณ
ว่าไปเรื่อย
ว่าไป
พูดไปอีกแล้วนะครับ
ว่าไป
ข้างหลังนะข้างหลังนะข้างหน้าไม่ใช่
โอ้
นี่ค่ะ
ห้องนี้เขาเขามีทุกอย่าง
เป็นนาฬิกา ค่ะ
ที่ก็ต้องภาษาคงบอก
โอ้นี่นี่
อ๋อ
ของคุณยาย
อ๋อเป็น
โนห้องนาใหญ่
เนี่ย
เสียตีกับผมก็ยืนงง
ห้องห้องขมุกเลย
คืออะไร
นี่นะคะมุมนี้ก็เป็นรูป
บอกอะไรกินสไลด์
รูป
ที่
เป็นรูปของ
ห้า
ตอนเป็นหนุ่ม
บัวขาวบัญชาเมฆสมัยหนุ่มสมัยตั้งแต่เริ่มชกมวยแรกๆนะคะเนี่ยตั้งแต่อ้อๆเลยนะคะนี่ นี่ตั้งแต่ปีสี่ห้านะคะนี่รูปนี้ โอ้โหนี่รูปนี้หล่อมากโคตรเท่อะ
โอเค
มีซิกแพคด้วยอะ
อืม
อย่างเท่
นี่ซิกแพคตรงนี้
วันแต่งวันแต่ง
นี่นะคะ ค่ะไป
นี่ทุกคนมาดูฝั่งนี้นะครับอย่างที่ให้ดูวันนั้นเลยนะครับ
สวยงามมากเลย
ขอพร
นี่ต้องขอพรก่อนนะครับผมที่ให้ดูวันนั้นนะครับ ที่พี่บัวขาวให้ดูกลางวันนะครับผม
งาดำ
ใช่ ของแท้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของเทียมนะครับนี่ของแท้เลยหายากมากตอนแรกแกบอกว่าเขาจะไม่ขายให้แล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ขายให้เหมือนเดิมนะครับผมได้ได้มากว่าจะได้มายากนะครับ
ก็น่าจะเป็นหลัก
เป็นพันปีอะ
เออ
หลักล้านอะ
เขาบอกว่า
หลักล้านครับ
ยกมือขอพรเสร็จแล้วเอาหัว
ช่างเอี่ยวคิดว่า
เอาหัวเอาหัวเอาหัวตัวนี้นะ
ช่างเอี่ยวคิดอันนี้ของดีมากเลยนะช่างเอี่ยว
ใช่
คนส่วนน้อยนะที่จะได้
เราจะประสบ
ตามที่ผมศึกษามานะ
ปรารถนาสาธุ
โบราณ
ร่ำรวยเลยนะตัวนี้ผมบอกเลย
มีเยอะมาก
ใช่
ใช่
ขอให้ผม
อย่างที่ให้ดูกลางวัน
เจ้าของบ้านมาแล้วเนี่ย ผมบุกบ้านทำไง
ก็มาแล้ว
เออผมบุกบ้านนะเนี่ย อะไรครับ
มาทำอะไรดึกๆนี้คะ
อ่ะผมนั่งรอไง
นั่งรอค่ะ
นั่งรอเจ้าของบ้านไม่รู้ว่าคนไหน เอากุญแจบ้านอยู่ไหน
เข้าบ้านได้ไง
เออเข้าบ้านได้ไงเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะคะ
สวยงามมากเลย
ดูบรรยากาศกลางวันไปแล้ว วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศกลางคืนสวยงามมาก สวยแบบนี่โคมไฟสวยมาก
โคมไฟก็ โอ้โห หลักหมื่นอะ
ประมาณนี้นะคะทุกคน
อู้
มันจะเหลืองเลย ให้ดู
อุ้ย
เพราะตอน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 เช้ามันไม่ค่อยสวยคืนมันจะเหลือง
เปิดไฟมัน
ใช่กลางคืนมันจะเป็นแบบ
กลางวันมันทึบหน่อยนึง
สีทอง
สี
ช่างเอี่ยวเขาเรียกอะไร สวยขนาดนี้เลย
กระอจะนับ
อาจจะนับก็ทุกอย่าง
โซรู้เลย
โอ้โห
คนที่ไหนอ่ะอ๋อ
คือฟังออก
โอ้ยยังสวยมากเลย
สวยไหม
บรรยากาศ
บ้านหนูสวยไหม
โอ้นี่เปิดแอร์นี่นอน นอนในห้องนี่สบายเลยนะเนี่ยอือหือ
แต่การอยากให้บ้านสวยอยู่หรูหราให้เลือกไป
ประวัติแต่ละถ้วย
อู้ของแท้ตัวนี้ นี่ของแท้อยู่นี่นี่อู้
ซอกนี้เขาเรียกห้องไหน
รางวัลยี่สิบล้านก็ยังอยู่ในนี้ครับนี่ครับ โอ้โห
ภูเขาเหรอมาครั้งแรกภูเขาเลยบอกว่า ใครมาตรงนั้นก็บอกว่าต้นเนี้ยเอามาจากต้นตอนไหนได้เลยจริง
ของดีของดี
ทำไมอ่ะ
อืม
คนอื่นไปเอาอ่ะเอาไม่ได้เหมือนเอารถยกยกไม่ได้แกไปเอาออกมาได้
สวยงามมากเลย